แม่เอ่ยชื่อเต็มๆ มือถือของแตงโมให้คนนี้เก็บไว้ สุดท้ายเรื่องพีคงงหนักกว่าเดิม กลายเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจกันอย่างต่อเนื่อง หลังเรื่องราวของนักแสดงสาวแตงโม นิดา จากเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิต เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม นับเป็นวันครบรอบ สาม เดือนกับการจากไปของเธอ ซึ่งก็จะมีพิธีฌาปนกิจร่างของแตงโมที่จังหวัดปทุมธานีในวันนี้เช่นกัน แต่หลายคนก็ยังคงคาใจกับเรื่องภาพลับที่ถูกปล่อยในเพจ Facebook ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา Facebook ของแตงโมได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง พร้อมโพสต์ภาพและคลิปที่ไม่เคยมีใครเห็น ลงช่องทางออนไลน์ ก่อนที่จะถูกปิดไป กระทั่งได้สร้างเพจ Facebook ใหม่ ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปล่อยภาพลับอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดหลายคนพุ่งเป้าไปที่คุณแม่ เกี่ยวกับปมโทรศัพท์มือถือของแตงโม เพราะทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังมีการตรวจสอบข้อมูลในมือถือเรียบร้อยแล้ว ได้มีการส่งคืนให้กับคุณแม่ไป กระทั่งมีมือปริศนาโผล่เคลื่อนไหวทางช่องทางโซเชียลส่วนตัวของแตงโม กระทั่งเวลาณปัจจุบัน ซึ่งล่าสุดทางด้านไทยรัฐนิวโชว์ได้สอบถามคุณแม่ถึงเรื่องโทรศัพท์มือถือของแตงโม ซึ่งทางด้านคุณแม่เผยว่าได้รับคืนมาประมาณ สอง อาทิตย์ และไม่ได้เป็นคนโพสต์ เพราะโพสต์ไม่เป็น กระทั่งล่าสุดได้ติดต่อคุณแม่เรื่องมือถือของแตงโมอีกครั้ง ว่าตอนนี้โทรศัพท์ของแตงโมยังอยู่กับคุณแม่หรือไม่ ด้านคุณแม่ตอบกลับมาชัดเจนว่าแม่เอาไปให้ทนายเดชา ไม่ได้ให้อัจฉริยะ เพราะไม่รู้จักกัน แต่ให้ทนายเดชาเก็บเอาไว้ เพราะไม่อยากยุ่งแล้ว แต่ทนายก็เปิดไม่ได้ เพราะไม่มีรหัส ก็ฝากเขาไว้ ไม่ต้องมาอยู่กับตัวของคุณแม่ เผื่อดีเผื่อร้ายคนจะมาจี้เอา หลังจากนั้นทางไทยรัฐนิวโชว์ได้ติดต่อไปทางทนายเดชา ซึ่งได้ตอบกลับทันที หลังคุณแม่เผยว่าได้ให้โทรศัพท์มือถือของแตงโมฝากไว้กับตน ซึ่งทนายเดชาได้เผยว่าโทรศัพท์มือถือของแตงโมไม่ได้อยู่ที่ตน และยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทาง Facebook หรือใช้ไลน์ของแตงโมอย่างไรก็ตาม ในเรื่องมือมืดปริศนาที่เข้าไปในช่องทางโซเชียล เคลื่อนไหวและปล่อยภาพและคลิปต่างๆนั้น ก็คงต้องรอติดตามกันอีกครั้ง ซึ่งขณะนี้ทางด้านตำรวจไซเบอร์ เตรียมเข้าคลี่คลายแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com